สวัสดีครับเพื่อนๆคร
ครับสวัสดีครับ
ับ เอส เอส ซี Watch Talk นะครับ วันนี้ก็มากับคุณเต้อีกแล้ว
เจอกันอีกแล้ว หลายรอบแล้ว พักนี้เราดวงชะตาสมพงษ์กันแล้วหลายรอบ
<laughs> คราวที่แล้วเราเปิดยั่วกันไว้แล้ว นาฬิกาบนข้อมือของคุณเต้ มันเป็นนาฬิกาอะไรอ่ะ
เอ่อ ต้องบอกว่า เอ่อ หลุย แต่ไม่ใช่หลุยส์วิกตอง
นะ
อ่า
หลุยอะไรเอ่ย
หลุยเออราด
หลุยเออร์ลาดหลุยเออร์ลาดเพื่อนๆรู้จักครับป่ะ
ไม่ใช่หลุยส์วิกตองนะ อย่าเข้าใจผิด
สมัยก่อนผมรู้จักหลุยเออร์ลาดมานานละแต่หลุยเออร์ลาดในอดีตเนี่ยต้องบอกว่า ขายไม่ดีเลย
เหรอครับ
อืม
เอาจริงๆว่าพี่ ตั้งแต่ผมเล่นนาฬิกามา ที่จริงผมก็ไม่รู้จักหลุยเออราดนะแต่พอดีมีเจ้าพ่อทุกสถาบันที่เรารู้จักกันดี
อืม <laughs>
พาผมไปป้ายยาอีกแล้วครับก็เลยโดนมา
อ่า
นอนไม่หลับเลย
เลย เหรอ
เออครับ
คือหลุยเออร์ลาดเนี่ยในอดีตเป็นนาฬิกาที่มีมายาวนานละแต่เป็นนาฬิกาที่ไม่ค่อยมีคนเล่นกัน
ครับ
ถือว่าเป็นนาฬิการะดับล่างนอกสายตา
อืม
แต่พอหลังๆมาเนี่ย ซี อี โอ เขาเนี่ย เกิดไม่รู้ไปได้ไอเดียมาจากไหนเขาไปหาคน collab
อ่ะถูก
แล้วคนที่เขาไป collab ด้วยเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียงมีฝีมือมีความเป็นตัวตนสูงมาก
ใช่
นั้นหลุยส์เออร์ลาดก็เริ่มเกิด โดยเฉพาะกับ Alain Silberstein อย่างเดือนนี้
อ่ะ เดี๋ยวเรือนนี้ขอให้ดูนะครับ คือต้องบอกว่า ครั้งแรกที่ผมไปเจอหลุยเออราด ผมก็ที่จริงมันมีโมเดลนี้มาออกมาแล้ว แต่คนละสี
ครับ
นะครับ ซึ่งมันจะเป็นสีดำก่อนแต่ผมไม่ชอบ
อืม อืม
นะครับ รู้สึกว่ามันมืดๆทึมๆไปหน่อย
ครับ
จนล่าสุดก็ได้ถูกเรียนเชิญไปอีกแล้ว ไม่รู้เขาจะพาผมไปกินเลี้ยง หรือว่าพาผมไปป้ายยากันแน่ แต่เขาก็ประสบความสำเร็จนะครับ ต้องบอกไว้ก่อน <laughs> ทำให้ผมโดนมาจนได้เรือนนี้
อืม
ต้องบอกว่าเรือนนี้มันเป็นนาฬิกาที่ยิ้มให้ผม ถ้าเกิดพี่ดูที่หน้าปัด
อืม อืม
ยิ้มไหมครับพี่
สวยครับสวยมาก
อ่า นาฬิกามันยิ้มให้นะครับ ตัวสายก็จะเป็นแบบสายผ้าฟาบริกนะครับ ส่วนตัวต่อเวลารัดมันคล้ายๆตีนตุ๊กแกอย่างเงี้ย ซึ่งตอนแรกที่ผมยังไม่ตัดสินใจซื้อ เพราะผมมีความกังวลว่า เฮ้ย ใช้ใช้ไปเดี๋ยวเวลาลอก เอ่อ เขาเรียกแปะแล้วลอกออกแปะแล้วลอกออกมันจะเป็นขุยแล้วมันจะเสื่อม ทีเนี้ยก็เลยมองว่า คือชอบแหละตัว body ชอบแล้ว แต่ว่า จะหาสายอะไรมาใส่ก็ยังคิดอยู่นะครับ แต่พอเราศึกษาข้อมูลไปแล้วไปสัมผัสตัวจริงรอบที่สองรู้สึกว่าแล้วสังเกตตรงตรงแถบตีนตุ๊กแกตรงนี้ครับ ผมรู้สึกว่าคุณภาพเขาดีมาก
อืม
อ่ะ ผมให้ดูนะครับ อันนี้ครับ ผมใส่มามากกว่า ห้าสิบ ครั้งแล้ว ใส่เข้าใส่ออก มันยังไม่เป็นขุยลอกเลยนะครับพี่
อืม
อ่า
น่าสนใจ
นะครับ แล้วผมก็ศึกษามาว่าถ้าเกิดสายมันเสียจริงๆ แล้วอยากได้สายเดิมของเขา มีขายไหม มีขาย
อืม
ห้าพัน กว่าบาท
อืม
ชิปปิ้งมาแล้ว ราคาเน็ตเลย ผมว่าโอเค รับได้
โอเค
ครับ ตัวนี้จะเป็นตัวที่เขาเรียกว่า Smile Date Day นะครับ หรือ Smile Day Date อะไรทั้งเนี้ย ผมจำไม่ได้ละนะครับ อ่า
คือเพื่อนๆอาจจะทราบอาจจะไม่ทราบอารันซิบาสเตียนนี่เขาเป็น artist ชาวอิตาลีนะฮะแล้วเขาก็ฝากผลงานไว้มากมายแล้วในอดีตเขาเคยมียี่ห้อนาฬิกาของเขาเองก็ใช้ชื่อของเขาเลยชื่อว่าอารันซิบาสเตียนแล้วผมก็มีเพื่อนสนิทที่เล่นนาฬิกาด้วยกันคนหนึ่ง
ครับ
เขาก็เล่นแต่นาฬิกายี่ห้อนี้นะฮะ นั้นอารันซิบาสเตียนก็คือติดหูติดตาผมมาตลอดแต่ประเด็นคือในอดีตเวลาผมเล่นนาฬิกาผมเล่นแต่นาฬิการะดับ beginner
อ๋อเหรอครับ
หลักหมื่น
อือหือ หลักหมื่นสมัยนั้นก็แพงนะพี่
แต่นาฬิกาอารันซิบาสเตียนเนี่ยเขาไม่มีหลักหมื่นเขามีแต่หลักแสน นั้นในอดีตผมไม่มีโอกาสได้สัมผัส นะพอ Louis Erard เขาเปิดออกมาเนี่ยผมผมรู้สึกตื่นเต้นมากนะฮะผมผมก็ซื้อไปหนึ่งตัวนะฮะ เขาเขาร่วมกับอารันซิบาสเตียนไปหลายเวอร์ชันทีเดียวซึ่งนี่ก็คือหนึ่งในเวอร์ชันที่เขาไปร่วมมือกัน
ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดเขาเริ่ม collab กับทาง Alain Silberstein ประมาณ ปี สองพันสิบแปด หรือปี สองพันสิบเก้า
ใช่ครับ
ช่วง ช่วงประมาณก่อนโควิด
ช่วงใกล้ๆโควิดครับใช่ครับ
อ่า และความพิเศษของเรือนนี้คือเป็นรุ่น Limited Edition อีกแล้วครับ
collab มัน limited ทุกเรือนแหละ
หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เรือน และตัวนี้ก็เป็นรุ่นสุดท้ายที่ทาง Louis Erard เขาจะ collab กับ Alain Silberstein นะครับ ใน ใน Edition นี้นะ แต่ไม่รู้ว่าอนาคตเขาจะมีแบบการหวนคืนวงการออกมาเป็นเวอร์ชันใหม่หรือเปล่า
ผมว่าน่าจะไม่เพราะอารันซิบาสเตียนป่วยหนัก
หรอครับ
ป่วยหนักครับ
อืม
ตอนที่เขา collab กันนี่ก็ป่วยหนักแล้วดังนั้นผมว่าก็
เอาเหรอครับ ติดโควิดหรือเปล่าพี่
ไม่ใช่ครับเขาป่วยหนักครับ
อืม ครับ
ก็เป็นโรคแบบติดยาวๆนะ <laughs> เราก็ไม่รู้เป็นไรกันแน่เขาก็ไม่ได้เปิดเผยคืออารันซิบาสเตียนอย่างที่ผมผมผมเมื่อกี้กล่าวอ้างไปก็เป็นเป็น ศิลปินชาวอิตาลีเนี่ย การออกแบบนาฬิกาของเขาเขาจะไม่เหมือนใครนะฮะนั้นนาฬิกาในอดีตมานี่ก็คือจะดิบดิบ
ผมถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะ ประวัติของ Alain Silberstein นะพี่ เขาเป็นแบบเขาเรียกคล้ายๆ
อืม
interior design มาก่อน
ใช่ครับเขาเป็น interior ครับ
อ่า แล้วเขาก็มีความหลงใหลในเรื่องนาฬิกา
ใช่ใช่
อ่า ตั้งแต่นั้นมาเขาก็พยายามแบบศึกษาค้นคว้าทำแบรนด์ของตัวเอง ถ้าเกิดสังเกตในใน เอ่อเขาเรียก ดี เอ็น เอ ของความเป็น Alain Silberstein จะเห็นเขาเล่นสีสันเพราะเขาด้วยความที่ว่าเขาเป็น
ใช่ใช่
interior การ match คู่สีต่างๆ พวกนี้ครับ
เขาจะเน้นสีแดงกับสีเหลืองแทบจะทุกทุก อะไรของเขาเนี่ยจะมีสีแดงกับสีเหลือง แล้วก็เข็มของเขาเนี่ยจะเป็นเข็มที่มีความเป็นตัวตนของเขามากๆดูปุ๊บอ่าอารันซิบาสเตียนแล้วเม็ดมะยมนะฮะ มีกี่เม็ดก็มีกี่สีนะฮะเช่นว่าเราเป็น สามเข็มก็เม็ดมะยมอันเดียวเขาก็จะมีสีอยู่ข้างๆแต่ถ้าเป็นโคโนกราฟ
อ่า ครับ
สามปุ่ม นะฮะก็เช่นเดียวกันเข็มจับเวลาปุ่มจับเวลาก็จะมี สีเหมือนกัน
ครับ
นั่นก็คือเล่นสีสันแบบเต็มเหนียวนะเพื่อนๆที่ชอบสีสันชอบความที่นาฬิกาที่ไม่เหมือนใคร Alain Silberstein ตอบโจทย์ แต่หลังๆเขาไม่ได้ออกนาฬิกาของเขาเองแล้ว ถ้าอยากชอบก็ต้องไป
Louis Erard เท่านั้น
หลุยส์เอราดเท่านั้น
ที่ผมชอบตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือเนื่องความเนื่องจากว่าดีไซน์เขาอะ
อืม
มันมันดูเรียบง่ายแล้วมีสีสัน
อืม
และชอบการแสดงวันที่
อืม
คือเขาใช้แบบเขาเรียกอีโมจิอ่าแสดงวันที่แบบอีโมจิปกติ
อืม
ในการพวกที่เป็น day date เขาจะแสดงจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เป็นตัวย่อแล้วแต่วันใช่ไหมฮะแต่ทีเนี้ยพอเขา collab กับทาง Alain Silberstein ตัวเนี้ยเขาใช้อีโมจิในการแสดงวันที่คือวันจันทร์จะเป็นหน้าบึ้งนะครับแล้วก็ไล่ไปมีเจ็ดอีโมจิ
ก็
ไอคอนด้วยกัน
ค่อยๆยิ้ม
อ่าถูกต้อง
<laughs> เพราะว่าวันวันวันจันทร์คือวันแรกนะโอ้โคตรทรมานต้องมาทำงาน แล้วก็ไล่ๆค่อยๆค่อยๆจาก
อ่าถูกต้องแบบ แบบผ่อนคลายแบบ
บึ้งตึงก็กลายเป็นหน้าธรรมดาหน้าธรรมดาก็ค่อยๆมียิ้มนิดๆ
อ่าถูกต้อง
แล้วก็มายิ้มกว้างเอาตอนนะบิ๊กเอ็น
อีกจุดหนึ่งนะพี่ที่ตอนแรกผมไม่ตัดสินใจซื้อณวันนั้นเนี่ยที่ผมไป ที่เขาไปเปิดตัวอ่าผมยังผมชอบแล้วนะ คือถ้าเกิดวันนั้นน่ะคือได้ดีลที่ดีแต่รู้แหละว่าไม่ได้ก็ต่อรองไปเล่นๆนะครับ ที่ยังไม่ซื้อสองอย่างที่ผมติดใจคือเรื่องสายกับเรื่องเม็ดมะยม
อืม
พี่เห็นสังเกตเห็นเม็ดมะยมไหม มันเรียบมันไม่มีแบบเออเขาเรียกอะไร texture ในการจับเพราะฉะนั้นผมก็คิดไว้ในใจว่าแล้วตอนขึ้นคาวหรือตอนปรับวันที่หรือปรับเวลามันจะลำบากหรือเปล่าแต่พอได้เล่นของจริงแล้วเฮ้ยมันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเฮ้ยมันก็ง่ายดีนะเออ
อืม
นะครับ
อืม
มันเป็นการดีไซน์แบบเออมันก็ทำให้ผมรู้สึกว่าเออมันแปลกดี
นาฬิกาเรือนนี้ของคุณเนี่ยที่ผมรู้สึกประทับใจเพราะสีของเขา มองแต่ไกลเลยว่าสีมันมันไม่เหมือนใครมันสวยมาก
ใช่ ใช่
อืม
สีมันแบบน่ารักสดใสอ่ะอ่าครับ
ใช่ใช่ใช่สีสวยมาก
อ๋อ ตัว body ตัวนี้มันเป็นไทเทเนียมเกรดสองนะครับส่วนเงาเงาตรงนี้เขาเป็นแบบเอ่อเกรดสองเหมือนกันแต่เขาขัดเป็นแบบเกรดห้านะครับแต่ขัดยังไงผมไม่แน่ใจนะไม่ต้องถามผมนะผมขัดไม่เป็นถ้าเกิดผมขัดก็คงเป็นรอย scratch นะครับ
ผมตอนแรกนึกว่าเขาเกรดสองกับเกรดห้าผสมกัน
อืมไม่ไม่ใช่ครับแต่เป็นการขัดเงาครับ
ไม่ใช่ใช่ไหม อืม มันขัดได้ด้วยเหรอ ขัดเป็นเกรดห้างงชิบหาย
นั่นสิ ผมก็ยังงงอยู่นะ
ผมน่าจะว่าตัวเรือนน่าจะเป็นเกรดสองตัวขอบน่าจะเป็นเกรดห้ามากกว่า
เหรอ ผสมกันใช่ไหมพี่
ใช่
อ่ะเดี๋ยวผมขอไปศึกษา
เพราะมันเป็นไทเทเนียมเหมือนกันมันน่าจะผสมกันได้อยู่แล้ว
ครับ
เพราะการจริงๆผมเชื่อว่าเกรด เกรดที่มันแตกต่างกันมันน่าจะเกี่ยวกับอุณหภูมิ แล้วก็เกี่ยวกับการขัดนี่แหละ
อืมครับ
เนาะ
ส่วนเครื่องตัวนี้ก็ไม่มีอะไรพิเศษนะเครื่องของตัวนี้เป็นเครื่อง auto ของ Sellita
อืม
นะครับ
ก็ Sellita ก็เหมือนกับ อี ที เอ ในอดีตพออีทีเอ
อ่าถูกต้อง
ไม่ขายก็ Sellita นี่แหละที่ครองตลาดสำหรับ
แล้วเราก็จะได้ Swiss Made ทันที
อืมถูกต้อง คือเพื่อนๆรู้จักเครื่อง Sellita ไหมฮะ เครื่อง Sellita จริงๆก็คือโคลน อี ที เอ นั่นเองนะฮะ
<laughs> ครับ
เพื่อนๆอาจจะบอกเอ้ยเขาไม่ได้โคลนกันจริงๆ ถ้าไปดูแบบเนี่ยมันคล้ายคลึงคล้ายคลึงกันมากนะ
คือพอพูดเราพูดถึงเครื่องใช่ไหมพี่
อืม
ที่เป็น อี ที เอ Miyota เอ่อ Sellita อะไรพวกนี้ บางคนเขาก็ติดใจเวลาซื้อนาฬิกาบอกเฮ้ยเราซื้อนาฬิกา Luxury Watch ขนาดนี้ราคาระดับหลายๆแสนหรือแสนอัพขึ้นไปใช่ไหมพี่ทำไมเราได้เครื่องแค่นี้ ผมมองว่าเครื่องของเขาก็ไม่ได้แย่นะครับ คือให้มองว่าเราชอบอะไรที่นาฬิกาก่อน นาฬิกาตอบโจทย์อะไรกับเรา เราอยากได้อะไรกับนาฬิกา คือถ้าเกิดคุณมองว่าคุณลงทุนสมมติ ห้าแสนนะ ได้เครื่องเครื่อง Sellita มา คุณบอกเฮ้ยไม่คุ้ม คุณก็ไปซื้อเครื่อง in-house แต่บางทีดีไซน์หรือรูปลักษณ์ออกแบบอาจฟังก์ชันอาจไม่ตอบโจทย์คุณหรือเปล่า นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับวิธีการเล่น ก็อย่างที่พี่เล็กเคยเคยพูดไว้ว่าเราเล่นนาฬิกาเพราะอะไรเก็งกำไร เล่นเพราะชอบ เล่นเพราะเราชื่นชอบสะสมส่วนตัวอะไรประมาณนี้ ก็แล้วแต่คนเล่นนะครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก
ใช่ไม่มีผิดไม่มีถูก อันนั้นสำคัญที่สุด
ครับ ขอแค่มีตังค์นะครับ
<laughs> ถุย แม่งมาหน้าหมันไส้ตอนจบ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆไหมครับสำหรับเดือนนี้
คุณน่ะแหละจะฝากอะไรถึงแฟนๆ
อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆนะครับสำหรับผมนะครับ คนที่ชื่นชอบตัว Louis Erard นะครับ ก็ไม่มีผิดไม่ถูกเช่นเดิมครับ คืออย่าไปน้อยเนื้อต่ำใจว่าซื้อแม้ซื้อมาแล้วราคาจะไม่เด่นไม่ได้ดังนะครับ หรือจะไม่ได้เพิ่มขึ้นอะไรยังไงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับความชื่นชอบนะครับ ตรงนี้ เราเล่นเพราะเราชื่นชอบ เราเล่นเพราะเราสะสมนะครับ เอาที่เราสบายใจ เอาที่ว่าเราซื้อมาแล้ว เราได้สวมใส่ เรามีความสุขกับการใส่นาฬิกาเป็นหลักนะครับผม ในส่วนนี้ และก็ต้องไม่เดือดร้อนตัวเองด้วยนะครับ เพราะว่านาฬิกาก็หลายตังค์อยู่
ก็คุณเต้แกก็เป็นแอด admin page Watch X นะฮะแล้วก็
ก็ป้ายยาตัวเองไปเรื่อยครับพี่
ขยันไปออกงานนาฬิกามากงั้นถ้าเพื่อนๆเจอแกก็ทักทายแกได้นะ ไม่เหมือนผมเป็นคนไม่ค่อยชอบออกงานนาฬิกา
ได้
เจอผมยากหน่อย ก็ตอนนี้ก็ประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ครับ ก็ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
ได้
ตอนนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ครับผมครับผม สวัสดีครับ
เรียนเชิญเพื่อนๆทุกคนมาที่งาน Bangkok Independent Watch Gang นะครับ สิบหกถึงสิบเจ็ด พฤศจิกายนนี้ที่สามย่านมิตรทาวน์นะครับ ตั้งแต่ สิบเอ็ด โมงเช้าจนถึงประมาณ หนึ่ง ทุ่มนะครับ เจอกันนะครับ